สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Greenny Channel ก็จะนำเสนอดวงครึ่งเดือนหลัง ระหว่างวันที่ 16 ถึง 30 กันยายน 2515 ลัคนาราศีกรกฎ ซึ่งชาวลัคนาราศีกรกฎนั้นเป็นธาตุน้ำ เรียกว่าอาโปธาตุเป็นธาตุที่เย็นและก็เปียก มีลักษณะคล้ายๆธาตุลม เป็นธาตุที่มีการเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว จะแทรกและไหลไปตามที่ต่างๆ เช่น แทรกไปในดินในทราย มีธรรมชาติกัดกร่อนทำลายอย่างรวดเร็ว เหมือนความผันแปรของอารมณ์ แม้สงบแต่ก็มักจะปั่นป่วนภายใน ดังสำนวนที่ว่าน้ำนิ่งไหลลึก ถ้าเป็นคนก็เป็นคนเงียบประเภทลึกลับ นักสังคมนิยม มีความคิดรุนแรงชอบทำลาย แล้วก็เป็นราศีแม่ธาตุด้วยเป็นราศีที่มีกำลังแรง ให้คุณและให้โทษรุนแรง เคลื่อนไหวรวดเร็ว เรียกกันว่าจรราศีหรือราศีเคลื่อนที่นั่นเองนะคะ ลักษณะชาวกรกฎนั้นก็เป็นคนที่มีความแข็งนอกอ่อนใน ไวต่อความรู้สึก ลำตัวแบนยาว ผิวซีด มือเท้ายาว รูปร่างสมส่วน ชอบคิดขวัญ และขี้ระแวง มักทำอะไรด้วยตนเอง วาจาดี พูดจาไพเราะ เป็นคนอ่อนหวาน อ่อนโยน ชอบสงสารคน อะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าดวงประจำครึ่งเดือนหลังนั้นเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งเดือนประจำเดือนกันยายน 2565 ทั้งเดือนนั้นแม่หมอได้ทำไปเรียบร้อยแล้ว ถ้าใครที่ยังไม่ได้ดูก็สามารถเข้าไปดูย้อนหลังได้ใน playlist Greenny Channel นะคะ เข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ของแม่หมอ แล้วก็กดเข้าไปที่ playlist ของ Greenny Channel ก็มีย้อนหลังเยอะแยะหลากหลายคลิปเลยนะคะ สามารถดูย้อนหลังได้ ไม่ว่าจะเป็นดาวมฤตยู ดาวเสาร์ ดาวราหู หรือจะเป็นคลิปเดือนอะไรก็แล้วแต่แม่หมอทำไว้ครบเรียบร้อยหมดแล้ว แล้วก็มีดวงประจำเดือนกันยายน แล้วก็ดวงที่เน้นเฉพาะดาวศุกร์แล้วก็ดาวพุธที่เพิ่งย้ายมาตั้งแต่วันที่ 2 กันยายนนะคะ แล้วก็นี้เป็นคลิปของครึ่งเดือนหลังของกันยายน 2565 แม่หมอก็จะมาเจาะเน้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งในครึ่งเดือนหลังนี้ก็จะมีดาวย้ายทั้งหมด 2 ดวงด้วยกัน ก็คือดาวอาทิตย์และก็ดาวศุกร์ ดาวอาทิตย์นั้นก็จะย้ายในวันที่ 17 กันยายน 2565 เข้าสู่ราศีกันนะคะ ซึ่งดาวอาทิตย์ของชาวลัคนาราศีกรกฎนั้นก็คือภพกระดุมพระ กระดุมพระคือรายได้การเงิน แล้วก็เป็นรายจ่ายด้วย แล้วก็ย้ายเข้าสู่ภพสัจชะ สัจชะคือการติดต่อเพื่อนฝูงพี่น้องการเจรจาการพูดคุย แล้วก็มาอยู่ในภพของราศีกันนะคะ ทำให้เล็งอยู่กับภพสุภะดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นดาวที่มีสองภพเรือนก็คือภพอริและก็สุภะ ซึ่งตอนนี้ดาวพฤหัสบดีนั้นได้เดินถอยหลังอยู่ เดินพักองศาตั้งแต่วันที่ 22 กรกฎาคมเป็นต้นมา จนถึงวันที่ 2 ธันวาคม 2565 ทำให้ช่วงจังหวะนี้ที่ ชาวลัคนาราศีกรกฎในเรื่องของความสำเร็จอาจจะล่าช้าอาจจะไม่เป็นไปตามที่คาดหมายคาดหวังหรือต้องการก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันต้องรอให้ดาวเดินปกติก่อนนะคะ จะเดินปกติก็น่าจะเป็นประมาณต้นเดือนของมกราคมเป็นต้นไปเพราะว่าหลังจากที่ดาวเดินพักเรียบร้อยแล้วก็จะมีการมนอีกประมาณ15วันการมนนั้นก็คือการหยุดนิ่งอยู่กับที่ไม่ไปไหนย่ำอยู่กับที่นะคะไม่ทำอะไรเพราะฉะนั้นก็น่าจะเป็นช่วงหลังจาก ประมาณต้นเดือนหรือปลายเดือนธันวาคม 2565 แล้วก็ต้นเดือนมกราเป็นต้นไปก็จะทำให้ชาวลัคนาราศีกรกฎจะกลับมามีความสุขความสำเร็จความเจริญความรุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่งนะคะในปีนั้นแล้วก็ปีหน้าก็จะเป็นเรื่องที่ดีก็ดาวพฤหัสบดีก็จะย้ายเข้าสู่ภพกัมมะในเดือนมีนาคมเดือนเมษายน 2566 เป็นต้นไปการงานของชาวลัคนาราศีกรกฎก็จะมีความเจริญรุ่งเรือง มีความสำเร็จมีความสุขมีความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะส่วนในเรื่องของการเงินของชาวลัคนาราศีกรกฎในครึ่งเดือนหลังนั้นดาวอาทิตย์เข้าสู่เรือนราศีกันเพราะฉะนั้นการรายได้ของชาวลัคนาราศีกรกฎจะมาจากการติดต่อสื่อสารการเจรจาการพูดคุย การใช้สื่อออนไลน์การทำอะไรในธุรกิจของโลกของออนไลน์โลกของโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะทำในเรื่องของการเจรจาค้าขายในเรื่องของการติดต่อสื่อสารในเรื่องของการเป็นนายหน้าซื้อขายทรัพย์สินที่ดินสิ่งก่อสร้างก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะเพราะว่ากัมมะนั้นก็คือดาวอังคารเข้าสู่ลาภะตั้งแต่เดือนที่ผ่านมานะคะแล้วก็อยู่ใน เรือนของลาภะนั้นจนถึงประมาณวันที่3ตุลาคมแล้วก็เป็นประเกษตรด้วยเป็นราชาโชคด้วยนะคะแล้วก็ดาวศุกร์ก็จะย้ายเข้าสู่ภพของราศีกันสัชชะในวันที่27กันยายนซึ่งเป็นภพพันธุก็เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีกรกฎก็อาจจะมีรายได้มาจากการที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการติดต่อซื้อขายในเรื่องของการ บ้านที่ดินทรัพย์สินสิ่งก่อสร้างยานพาหนะพวกนี้นะคะหรือจะทำงานร่วมกับครอบครัว ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์ในโลกของโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram หรือ TikTok อะไรพวกนี้นะคะในเว็บต่างๆก็มีแพลตฟอร์มต่างๆให้มีทำธุรกิจอีกมากมายในช่วงของปีนี้เป็นต้นไปนะคะแล้วก็ในเรื่องของสุขภาพนั้นก็ให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะเพราะว่าดาวอังคารกับดาวมฤตยูนั้นไปอยู่ร่วมเรือนกันในราศี พฤกษ์ซึ่งเป็นภพลาภะแต่ดาวอังคารกับดาวมฤตยูนั้นเป็นคู่อุบัติเหตุนะคะในช่วงจังหวะนี้ต้องระมัดระวังจนถึงประมาณ3ตุลาคม อาจจะมีเรื่องของการที่เดินทางแล้วเกิดอุบัติเหตุก็ได้ด้วยหรืออาจจะมีเรื่องของการเสียหายในเรื่องของเครื่องใช้ไฟฟ้า เรื่องของการหกล้มสะดุดมีของแหลมทิ่มแทงทิ่มตำอะไรพวกนี้นะคะก็ระมัดระวังนิดนึงส่วนเรื่องของสุขภาพในเรื่องของความเจ็บป่วยนั้นนะคะก็ให้ระมัดระวังในช่วงจังหวะที่ดาวราหูได้อยู่ในราศีเมษนะคะ ดาวราหูเป็นภพมรณะอยู่ในราศีเมษมาตั้งแต่ 30 มีนาคม 2565 ที่ผ่านมาและจะอยู่ประมาณ 1 ปีครึ่งจนถึงตุลาคม 2566 เพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะนี้เล็งอยู่กับภพพันธุนะคะ ก็ระวังคนในครอบครัวคนในบ้านเรือนนะคะอาจจะมีความเจ็บป่วยหรือตัวของชาวลัคนาราศีกรกฎก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันก็ระมัดระวังไปนะคะดูแลสุขภาพเอาใจใส่กินอาหารที่เป็นประโยชน์แล้วก็ อย่าเครียดมากนะคะ ปล่อยวางแล้วก็นั่งสวดมนต์นั่งสมาธิทำจิตใจให้ปลอดโปร่งแล้วก็จะมีเรื่องของสุขภาพที่ดีขึ้นนะคะแล้วก็ดาวราหูนั้นเป็นดาวที่ให้คุณด้วยให้คุณด้วยให้โทษด้วยนะคะให้โทษนั้นก็หมายความว่าอาจจะเป็นมอดคล้ายๆมอดคอยชอนชัยทำให้สุขภาพของชาวลัคนาราศีกรกฎ จะมีอาการปวดมือปวดเนื้อปวดตัวเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวอะไรพวกนี้ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะเรื่องของลาภผลนั้นนะคะดาวมฤตยูเข้าสู่เรือนลาภะตั้งแต่วันที่ 7 กรกฎาคม 2565 แล้วก็ จะอยู่ประมาณ เดี๋ยวจะถอยหลังเข้าสู่ราศีเมษอีกครั้งหนึ่งนะคะและจะเริ่มถอยแล้วนะคะตั้งแต่วันที่ 11 กันยายน 2515 เข้าสู่ภพกัมมะอีกครั้งหนึ่งจะอยู่ที่ภพกัมมะอีกประมาณ 2-3 เดือนจนถึงมีนาคม 2566 แล้วก็จะย้ายเข้าสู่ภพลาภะอย่างแท้จริงในประมาณเมษายน 2566 เมื่อนั้นนะคะชาวลัคนาราศีกรกฎก็จะมีลาภผลมีโชคมีลาภมีเงินมีทองมีเป็นกอบเป็นกำเป็นก้อนอาจจะพลิกจาก กลายเป็นเศรษฐีโดยไม่รู้เนื้อไม่รู้ตัวก็ได้ด้วยเช่นกันกลายเป็นมหาเศรษฐีร้อยล้านพันล้านก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันสำหรับคนที่มีบุญบารมีที่เคยสะสมบุญไว้มากตั้งแต่อดีตชาติและก็ชาตินี้นะคะกลายเป็นเศรษฐีโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัวแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันกันเลยทีเดียวก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันส่วนในจังหวะนี้ก็อาจจะมีบ้างเล็กน้อยไม่มากมายก็อยู่ที่บุญบารมีของแต่ละคนด้วยนะคะหรือถ้าอาจจะได้มากก็น่าจะเป็นก่อนวันที่ 11 กันยายนที่ก่อนที่ดาวจะเดินถอยหลังนะคะช่วงจังหวะนั้นก็เป็นไปได้ที่ว่าอาจจะได้โชคลาภแบบก้อนใหญ่ก้อนโตแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันสำหรับคนที่มีบุญบารมีนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนั้นคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วในช่วงจังหวะนี้ดาวพันธุดาวศุกร์นั้นนะคะได้ย้ายเข้าสู่ราศีกันในภพศาสตร์ชาติตั้งแต่วันที่ 27 กันยายน 2565 ซึ่ง ตอนก่อนหน้านี้ก่อนวันที่ 27 ก็อยู่ในราศีสิงห์ซึ่งเป็นภพกระดุมพระรายได้ก็ทำให้ชาวลัคนาราศีกรกฎอาจจะมีการทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการติดต่อสื่อสารเกี่ยวกับการ ทำงานร่วมกับพี่น้องเพื่อนฝูง หรืออาจจะทำงานเกี่ยวกับออนไลน์ก่อเกิดซึ่งรายได้เกิดขึ้นนะคะมีการทำงานแล้วก็ก่อเกิดลาภผลเกิดขึ้นในภายในครอบครัวภายในครัวเรือนมีความสุขกับครอบครัวแล้วก็คนที่เป็นคนโสดนั้นนะคะดาวอังคารก็เข้าย้ายเข้าสู่ภพลาภะเป็นปลักเกษตรก็อาจจะมีความรักที่ไม่ค่อยมั่นคงไม่ค่อยแน่นอนอยู่ช่วงจังหวะนี้นะคะเดี๋ยวรอให้หลังจากวันที่3ตุลาคมไปต้นไปดาวปุตตะดาวอังคารก็จะย้ายเข้าสู่ภพวินาศนะซึ่งอาจจะพบเจอคนที่เป็นคนไกลๆคนต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศต่างชาติหรือคนที่มีตำหนิเป็นแม่ไม้พ่อไม้คนที่มีความแตกต่างกันเยอะในเรื่องของทุกๆเรื่องก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านมีแต่ความโชคดีมีความสุขสมหวังในสิ่งที่ปรารถนามีโชคมีลาภแล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะสำหรับใครต้องการดูดวงส่วนตัวมีคำอธิบายใต้คลิปนี้แล้วก็สแกน QR code หรือเบอร์โทร ID ที่ให้ไว้ตามหน้าจอนี้ก็ได้สำหรับคลิปนี้แม่หมอก็ขอจบเพียงแค่นี้สวัสดีค่ะ